ค่ะวันนี้นะคะเราจะมาชวนเพื่อนๆนะคะทำเมนูแกงผักหวานใส่ปลาทูกันแบบง่ายๆเลยนะคะค่ะรับรองนะคะรสชาติอร่อยถูกใจแน่นอนเลยนะคะเริ่มจากนำพริกแห้งหอมกระเทียมนะคะแล้วก็เกลือหนึ่งช้อนชานะคะค่ะนำมาโขลกแค่พอหยาบๆนะคะ ค่ะแค่นี้ใช้ได้แล้วนะคะใส่กะปิลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะค่ะเราจะโขลกพริกกับ กะปินะคะแค่พอเข้ากันแค่นี้ก็ใช้ได้แล้วนะคะ ค่ะตั้งน้ำให้เดือดนะคะนำเครื่องแกงที่เราโขลกไว้นะคะลงมา ต้มนะคะ ค่ะเดือดแล้วเราก็จะใส่ปลาทูที่เราแกะเอาแต่เนื้อนะคะ ค่ะปรุงรสด้วยผงปรุงรสสองช้อนชาน้ำปลาหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะน้ำปลาร้าสองช้อนโต๊ะนะคะค่ะเพื่อนๆชอบมากก็สามารถเพิ่มเติมได้นะคะ ค่ะตั้งให้เดือดอีกสักครู่หนึ่งนะคะแล้วก็ใส่ผักหวานลงไปเลยค่ะผักหวานนะคะแป๊บเดียวก็สุกแล้วนะคะ ค่ะเมนูนะเมนูนี้นะคะอาจจะถูกใจใครหลายๆคนนะคะยิ่งสดร้อนๆนะคะคล่องคอมากๆเลยนะคะค่ะรสชาตินะคะก็จะคล้ายๆแกงเลียงนะคะ ค่ะเพื่อนๆนำไปลองทำตามดูได้นะคะ ค่ะไม่ต้องตั้งนานนะคะแป๊บเดียวนะคะผักหวานเขาก็สุกแล้วนะคะ ค่ะแค่นี้นะคะเราก็จะได้แกงผักหวานใส่ปลาทูแล้วนะคะค่ะสูตรและวิธีการทำนะคะจะเอาไว้ใต้คลิปวิดีโอนะคะ สวัสดีค่ะ